สวัสดีค่ะพบกับช่องแล้วแต่ด้าอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เพนก็จะพาไปดูวันนี้เขาเอาต้นมะพร้าวมาส่งนะคะแพนก็จะไปทำการปลูกลงดินนั่นเองนะคะ ก็ฝนก็มันก็ยังไม่หยุดนะ มันก็ปล่อยๆเกือบทุกวันนะคะ แต่ก็แห้งพอที่จะเข้าไปถ่ายทำได้แล้วนะคะ ก็ตามพี่แพนมาดูเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะโอ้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 ทางก็จะ
อดเละจะบอกเลย
ลำบากนิดนึงจริงเหรอ
ตรง
เราจะเข้าไปได้เหรอวะเนี่ย
ไปข้ามตรงทางนั้นอีก
โอ้ไม่ไปหรอกทางนั้นเดินแบบเละๆนี่แหละไป เดี๋ยวไปข้ามที่เขาเดี๋ยวเขาว่านะทุกคนก็เราก็เดินไป
เอ้ยเดี๋ยวพา พี่ชายมาแกว่าอยากลองลงน้ำเหมือนกัน
พี่ดิงนะ
เออ
ขาแกหายเน่ายัง ไม่ใช่พูดเล่นนะคะก็แกขับรถ รถล้ม เขาแกเพิ่งจะเดินได้เอง มันจะน่าจะลงได้แหละแผลน่าจะหายดีแล้วแล้วก็เดี๋ยวอาจจะพาแกมาเล่นแหละตอนค่ำๆก็อันนี้เราก็ไปดูก่อนว่าจะปลูก ตื่นเต้นอะแบบ พูดไม่ออกเลยแบบ ชอบต้นมะพร้าวนะก็ถ้าสมมุติว่าเรียงกันไว้ปลูกแล้วก็ ไม่รู้ว่าปลูกไปถึงไหนแล้วนะทุกคน ไปดูกัน
นี่ทาง
เอ้ย เดี๋ยวนี้ดูทางเอ้ยได้ไปแล้วค่ะ
มันอีก
นี่ถึงแล้ว
เอ้ย
เอ้ยต้นไม้ไม่ตายเว้ย ดีนะที่แบบว่าฝนตกมาต้นไม้ไม่น็อตดูสิ ต้นมะพร้าวเว้ยนี่ต้นใหญ่เลยเนาะคือค่าปกติก็ต้นถ้าเป็นต้นเล็กเนาะก็จะประมาณ 3-4 ปีจะได้กินลูกนะคะ อันนี้ก็ประมาณ ไม่ถึงปีมั้งเนี่ยเดี๋ยวลงดินสักหน่อยพอแต่รากมันเริ่มเข้าที่เข้าทางจะได้กินลูกแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสวนมะพร้าวก็จะเป็นน้ำมะพร้าวปั่นอะไรอย่างนี้
น้ำมะพร้าวปั่น
เป็นโฮมสเตย์แล้วก็มีน้ำมะพร้าวให้กินทุกเช้านะทุกคนโอ้อย่างสุดมาเดินมาเดินมา อย่างดีเลย
โคตรใหญ่อะ
อุ้ย
อุ้ยมาเลย
<laughs> ก็อันนี้พี่โอมก็จะสั่งมาเพิ่มเนาะมันยังไม่สุดเราก็ปลูกถึงตรงเนี้ยตรง คลองตรงนี้แหละ อุ้ยสวยมากเลยมีลูกแล้วด้วยอันนี้ก็มีลูกแล้วด้วย
ลูกน้อยๆ
แล้วมันจะอยู่ได้กี่ปีวะเนี่ยเราเอาต้นใหญ่มาลงเลยเนี่ยอู้หอนได้เนี่ย ร้อนนะเนี่ย เกือบไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาเกือบเป็นคนผิวสองสีแล้วตรงนี้สีหนึ่งตรงนี้สีหนึ่ง อู้สูคือไหมนะ
ถ้าพี่ตกน้ำมันจะฮามาก มันจะเป็นช็อตเด็ดเลย
พี่ก็ว่างั้นแหละฝนลินฝนลินฝนเริ่มมาลินมาอีกแล้วนะทุกคนก็คือพี่แพมไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะก็นั่นแหละ เทวดาลดให้ต้องขอบคุณเทวดาที่มาลดให้นะคะ ก็อันนี้ก็ต้องขอ ขมาขออภัยเจ้าที่ก่อนคือเรามาอยู่ใหม่ ใช่เราเวลาเราซื้อที่ใหม่เรามาอยู่ใหม่เราก็ต้องขอขมาเจ้าที่ก่อนนะคะ ก็คือลูกช้างได้ล่วงเกินสิ่งใดก็ขออภัยด้วยเพราะว่าลูกช้างจะขอมาอยู่อาศัยตรงนี้นะคะ ให้เจ้าที่ช่วยคุ้มครองลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุขมาอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี สา ธุอย่าให้เกิดมีภัยอันตรายต่อลูกหลานที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยสาธุ
ฝนลงเลยฝนลงเลยฮึม
บึ้ม ฝนลงไปเท่าไหร่ฟ้าลงเปรี้ยงว้าวอย่าพูดถึงตบปาก1 2 3แต่ดูขาดูขาขาสั่นไปหมดแล้วนะทุกคนนะ ว่าไปดีกว่าวะ ไอ้น็อตตกมันจะฮามากเลยน็อต
นี่
เด็กเนาะพี่ตกลงไปนี่เห้มนี่ ดินพังทลายลงไปเลยนะ โอ้ฝนลินแล้วทุกคนฝนลงเม็ดแล้วพี่แพนคือจะถ่ายให้ดูไม่ได้เยอะนะตอนนี้ก็จะ4 โมงแล้วก็ยังมีลมเข้าตลอดนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ <laughs> มันเป็นพื้นที่
พื้นที่
เป็นพื้นที่โล่งกว้าง ต่อไปอันนี้ก็เขามัดไว้ก่อนเนาะ ช่วงแรกๆเพราะมันจะทำให้พายุพัดไปด้วยอะไรอย่างงี้อู้ถ้าขนาดนี้ล้มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนี่อันนี้คือสระน้ำส่วนตัวพี่โอมใช่ไหม คือสระใหญ่ไม่น้อยกล้าเล่น <laughs> เล่นสระเล็กแทน
การเล่นสาย
ใครอยากเอาต้นมะพร้าวเล็กไปปลูกก็มาเอาเลยนะก่อนที่มันจะตายนะ อันนี้มาเอาไปได้เลยนะคะทุกคนเริ่มนับต้นแรกมา
แถวนี้มี8ต้นพี่
ก็เราจะได้นับรวมกันเลยไงแล้วเราก็จะได้เดินฝั่งนู้นฟื้อปั๊บปั๊บปั๊บเราก็จะได้ไปจิ๊บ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 ปั๊บปั๊บจิ๊บจิ๊บ
คือไหล
จบไง หยุดอีกแล้ว ฝนหยุดตกยังวะเนี่ยต้นที่1 2นี่คือมาอะไรมาถ่ายคลิปก็คือมานับต้นมะพร้าว
เดินบน
อันนี้ก็คือนับก็คือให้ดูบรรยากาศรอบๆด้วยนะคะทุกคนไม่ได้นับเป็นเล่นๆหัวๆนะนับจริงๆเดี๋ยว1 2 6 อันนี้ก็22เอาทำไมอันนี้มันชิดเถอะ
สุดที่ดินเราแล้วไง
ใช่ไหม จริงไหมนะ
พี่ต้องซื้อฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเพิ่ม
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อะไร18เมื่อกี้17 18อ่ะ
20แล้วเด้เมื่อกี้นี่เอาใหม่ จากต้นนะ โอ้นับให้หน่อยกี่ต้นละ ถึงตอนนี้กี่ต้นแล้วเลยเราไม่ต้องนับแล้วแหละงั้น38ต้น เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรำคาญก็จะประมาณนี้แหละเท่านี้แหละแล้วก็พี่แพนจะ มาปลูกผักตามแปลงนี่แหละแต่ว่าต้องล้อมรั้วก่อนถึงจะปลูกผักได้ ก็ วัวมันจะมากิน แล้วก็ฝนตกแล้วตอนนี้พี่แพนก็น่าจะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศรวมๆให้แล้วกันเนาะ แล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกเรื่อยๆว่าไปถึงไหนแล้ว สวย ต้องรอดูตอนที่ใบมันออกนี้ใช่ไหม
ใบของนี้
เขาเรียกอะไร
มันกลางออกเขามัดเชือกไว้เดี๋ยว
ใช่ก็ตอนปลูกใหม่เขาต้องเอาไว้กันปลิวล้มกันนู่นกันนี่กันไม่เกิดกันไม่รู้ ไม่รู้ จริงๆก็ไม่รู้นั่นแหละป่ะเราไปพักก่อนเดี๋ยวเราเข้ามาตาถ่ายต่อ โอเคอันนี้เราก็ ไปดูสวนมะพร้าวเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปดูห้องน้ำว่าไปถึงไหนกันแล้วนะคะก็คือ คนงานก็ไม่ได้ทำงานช้าอะไรนะคะแต่ก็คือ พายุมันเข้ามาไม่ได้ค่ะก็คือลัดสวนเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวเขาจะว่าเอานะคะไม่กล้าเพราะว่าถ้าสมมติว่ามีคนอยู่ก็อาจจะขอเขาเข้ามานะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่กล้าลัดที่เข้ามานะคะก็ นี่อันนี้ก็คือตอนแรก มันจะต่ำใช่ไหมแล้วทีนี้ก็คือกลัวน้ำมันท่วมเนาะ ตอนแรกพี่แพนว่าจะปลูก ดอกไม้แถวนี้ก็คือจะทำเป็นสะพาน แต่ว่าก็คือ สวนมันน้ำมันท่วมสวนดอกไม้สวนอะไรไม่เป็นไรนะคะ ก็คือมันก็ยังระบายไปได้แต่ว่าคือถ้าท่วมห้องน้ำอ่ะขี้น่าจะลอยฟูอองลองเลยแหละ นั่นแหละก็คือให้เขายกให้เท่ากับ อันนี้นะคะคือถ้าท่วมก็คงถึงแค่นี้เนาะถ้าน้ำมาถึงแค่นี้แต่ก็ไม่แน่พี่แพนอาจจะเปลี่ยนความคิดคือ ถมดินขึ้นไปอีก ตอนแรกว่าจะปลูกต้นไม้เพราะปลูกต้นไม้มันไม่ต้องเราก็ไถปลูกได้เลยเนาะเราไม่ต้องถมก็ได้ เพราะต้นไม้มันก็จะสูงขึ้นมาอีก แต่ก็คือก็ไม่แน่อาจจะถมก็ได้เพื่อเปลี่ยนว่าเปลี่ยนแผนเป็นทำอย่างอื่นอย่างนี้นะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะน้องๆทุกคนที่มาเล่นน้ำ คือถ้าไม่มีคนอยู่ห้ามเล่นโดยเด็ดขาดนะคะก็คือแบบว่าถ้าเป็นอะไรไปพี่แพนก็ต้องซวยไปอีกใครจะกล้ามาอยู่หรือมีคนมีอะไรตายในที่ตัวเองอะไรเงี้ย ขอร้องนะคะทุกคนพี่แพนขอร้องเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าพวกพี่แพนอยู่หรือว่าอะไรก็มาขอเล่นได้ ช่วงนี้ก็มาขอเล่นได้แต่หมายถึงว่าถ้าไม่มีเจ้าของที่อยู่ก็คือห้ามเล่นเลยนะคะอันนี้ก็บอกไว้แล้วนะฝากไว้แล้วนะคะว่าห้ามมาเล่นโดยพลการนะคะก็ตามนั้นเลย คลิปนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อยแดดแล้ว หน้าดำอีกแล้วคอยโอเคค่ะลากันไปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวแพนถ่ายให้ดูอีกตามเคยค่ะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย